อิทธิบาทสี่คือหลักธรรมที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติประสบความสำเร็จในงานที่ทำ มีสี่ประการได้แก่ หนึ่ง ฉันทะ คือความพอใจในงานที่ทำ สอง วิริยะ คือความขยันหมั่นเพียร ความอดทนในงานที่ทำ สาม จิตตะ คือความเอาใจใส่ในงานที่ทำ สี่ วิมังสา คือการใช้ปัญญาพิจารณาตรวจสอบ และปรับปรุงแก้ไขในงานที่ทำ บุญกิริยาวัตถุสาม คือที่ตั้งแห่งการทำบุญ หรือหลักแห่งการทำความดีมีสามประการได้แก่ หนึ่ง ทานามัย คือบุญสำเร็จด้วยการให้ การให้มีสามประการคือ หนึ่งจุดหนึ่ง อามิสทาน การให้ด้วยวัตถุสิ่งของแก่คนที่ควรให้ หนึ่งจุดสอง ธรรมทาน คือการให้คำแนะนำสั่งสอนให้รู้บาปบุญ หนึ่งจุดสาม อภัยทาน คือการให้อภัย สอง ศีลมัย คือบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล สาม ภาวนามัย คือบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาด้วยการฝึกอบรมจิตใจ